ท่านผู้ชมฮะวัดคีรีวงศ์ท่านผู้ชมรู้จักใช่ไหมฮะวัดนี้เขามีชื่อเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรล่าสุดสวนนงนุชเขาก็ร่วมกับวัดคีรีวงศ์เสริมทักษะความรู้การกินอาหารสมุนไพรอย่างไรปลอดภัยปลอดโรคนะครับโดยนายกัมพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาร่วมกับพระมหาขวัญชัยอคัชโยเจ้าวาดวัดคีรีวงศ์จัดการอบรมหัวข้อคือกินอาหารสมุนไพรอย่างไรให้ปลอดภัยปลอดโรคนี่รุ่นที่ 8 แล้วนะฮะ อบรมกัน 21-23 มีนาคม สำหรับการจัดอบรมกินอาหารสมุนไพรอย่างไรให้ปลอดภัยปลอดโรคเพื่อให้คนไทยเนี่ยหันมาบริโภคอาหารไทยอยากให้คนไทยรู้ถึงประโยชน์ของอาหารพวกแกงเขียวหวานช่วยป้องกันอาการไข้สร้างภูมิคุ้มกันต้มยำก็ป้องกันริดสีดวงช่วยระบาย ผัดใบกะเพราป้องกันการเกิดมะเร็ง ตรงมะเร็งตับนะฮะไขมันเกาะตับซึ่งอาหารเหล่านี้เนี่ยมีประโยชน์ทางโภชนาการสูงยังเป็นยารักษาโรคที่ดีมีสรรพคุณเป็นยาที่เขาเรียกกันว่า กินอาหารให้เป็นยานะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันยังต้องการให้ผู้ปกครองช่วยปลูกฝังลูกหลานให้เลือกรับประทานอาหารไทยจะได้คุ้นเคยคุ้นชินตั้งแต่วัยเด็กและสอนให้รู้ว่าอาหารไทยนั้นมีประโยชน์อย่างไรแทนการกินอาหารฟาสต์ฟู้ดที่ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพซึ่งแน่นอนฟาสต์ฟู้ดถ้ากินเยอะๆก็ทำให้เกิดโรคนะฮะแต่ถ้าแบบเนี้ยกิน
ค่ะ ใช่
มันก็จะดูแลร่างกายได้ดีด้วยนะฮะแต่ทุกอย่างกินแค่พอดีพอดีกินแกงเยอะไปเดี๋ยวก็อ้วนอีกใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ